สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้เราก็จะมาสอนการเพิ่มคนดูไลฟ์สดใน Facebook กันเนาะ ก็เป็นการดันฟีดให้ Facebook ด้วยนะครับหรือว่าเป็นการเปิดการมองเห็นให้ Facebook นะสำหรับพ่อค้าแม่ขายที่กำลังสนใจทำการตลาดออนไลน์ใน Facebook นะครับเป็นการไลฟ์สดขายของหรือว่าไลฟ์สดอะไรก็ได้ครับประมาณนี้เนาะ ถ้าเพื่อนไลฟ์สดแล้วก็สามารถก๊อปลิงก์ได้เลยครับตอนนี้ผมไม่ได้ไลฟ์นะผมก็จะสุ่มไลฟ์สดใน Facebook แล้วกันนะครับ อ่ะผมก็จะสุ่มเป็นพี่คนนี้แล้วกันนะตัวนี้ครับขายเสื้อผ้านะเป็นการยกตัวอย่างเนาะทางเพื่อนไลฟ์สดแล้วก็สามารถทำตามผมได้เลยนะครับแล้วก็มาที่ไลฟ์สดเนาะ อ่ะคลิกเข้าไปที่วิดีโอไลฟ์ก่อนนะครับตรงนี้ก็สังเกตลิงก์ดีๆเนาะลิงก์ที่ถูกต้องต้องเป็นอย่างนี้ครับคลิกเข้าไปเนาะ อ่ะเดี๋ยวคลิกสองครั้งนะครับให้เป็น อ่า เอช ที ที พี นะครับนะ ที เอส ดับเบิลยู ดับเบิลยู แล้วก็ Facebook จุด คอม นะครับแล้วก็ตามด้วย slash ครับวิดีโอแบบนี้ครับแล้วก็ตามด้วยเลข ไอ ดี ของเราเนาะ อันนี้ก็ก๊อปลิงก์เข้ามาได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเว็บไซต์ที่เราจะปั๊มแล้วก็ใช้งานในวันนี้นะก็ผมก็จะเลือกเป็นตัวเว็บไซต์ KMM-TH เนาะใครเข้ามาแล้วก็สมัครสมาชิกให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้มันก็สมัครวันที่เรียบร้อยแล้วก็มาที่หมวดหมู่เนาะถ้าเข้ามาแล้วก็กดคำว่าหมวดหมู่เนาะมันก็อยู่ที่หมวดหมู่ครับ Facebook แนะนำบริการของตัวเว็บ KMM-TH นะครับอ่ะแล้วก็ติ๊กที่หมวดหมู่ครั้งหน้าปุ๊บ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับหาคำว่าเพิ่มคนดูไลฟ์สดเนาะ อ่ะมันอยู่ตรงนี้ครับเพิ่มเอาวิววิดีโอครับผมว่าคนดูไลฟ์สดเนาะ ตามนี้นะครับกดเข้ามาเนาะปุ๊บ ตรงนี้ก็จะเป็นบริการครับแล้วก็กดไปที่บริการเนาะตรงนี้ก็จะมีเวลาให้เราเลือกนะครับมีทั้งสามสิบนาทีเนาะหกสิบนาทีครับสามสิบนาทีเนาะเก้าสิบนาทีนะครับ แล้วก็สูงสุดถึงประมาณสองร้อยห้าสิบนาทีเลยทีเดียวเนาะเอากับใครที่ไลฟ์สดนานครับหรือว่าอยากจะทดลองก่อนก็ผมแนะนำเป็นตัวสามสิบนาทีตรงนี้เนาะ แล้วก็ใส่เข้าไปครับลิงก์ตรงนี้ก็ ใส่ที่เราคัดลอกมาเมื่อกี้นะก็เราอย่าลืมอ่านคำอธิบายลักษณะให้เรียบร้อยด้วยนะครับแล้วก็ตัวนี้ ระบบก็จะเขียนให้หมดนะว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับ อ่าตอนนี้ครับคนดูมีประมาณสิบสี่คนเนาะมันก็จะดันให้ดูนะครับผมก็จะปั๊มประมาณ หนึ่งร้อยคนแล้วกันนะครับราคาอยู่ที่ถูกมากเนาะยี่สิบสามบาทนะครับแล้วก็กดสั่งซื้อไปเลยนะครับ โอเคครับแล้วตอนนี้ระบบได้รับสั่งซื้อแล้วก็เราขึ้นสักครู่เนาะ ตัวนี้ก็เป็นเว็บไซต์ระบบอัตโนมัตินะครับเราไม่ต้องทำอะไรเนาะรอมันขึ้นเองเนาะ แล้วก็มาติดตามประวัติการซื้อได้ตรงนี้นะครับถ้าขึ้นเสร็จแล้วมันเขียนว่าเสร็จสมบูรณ์แบบนี้เนาะ ตอนนี้ก็รอดำเนินการนะครับ เอาก็ใครที่กำลังหาโปรแกรมทำการตลาดดีผมก็แนะนำเป็นตัวเว็บไซต์นี้เลยนะเพราะว่ามันครบครันนะครับเรื่องการตลาดการตลาดออนไลน์นะแล้วก็สามารถมากดดูบริการทั้งหมดตรงนี้ได้เนาะ เขียนว่าบริการของเราครับตัวนี้ก็จะมีแยกย่อยครับเนาะ ส่วนของนี้ก็จะเป็นของ Facebook นะครับแล้วก็สามารถกดดูรายละเอียดได้เนาะ ตอนนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของเขาครับแล้วก็เราไปเช็คปริมาณขั้นต่ำเนาะก็อยู่ที่ ตรงนี้นะครับแล้วก็เรทราคาต่อ หนึ่งพัน เนาะก็สามารถดูได้หมดครับ เลื่อนลงมาก็จะเจอกับ Facebook นะครับนักคนดูไลฟ์สดอะไรประมาณนี้เนาะอันนี้ก็เป็นบริการของ YouTube นะครับเลื่อนลงมาอีกก็จะเป็นของ รู้สึกว่าจะของ TikTok หรือเปล่าเนาะก็สามารถเลือกดูได้เนาะอ่ะมันก็จะมีครบเนาะ อ่ะเราจะมาดูตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นของ Facebook นะครับ TikTok เนาะ Instagram ไอ จี ก็มีเลือกให้ครบกันเลยเนาะ ลงไปถึง Twitter ด้วยนะครับ เอส อี โอ ของอ่า Google เนาะ แล้วก็ใครที่เข้ามาครับยังไม่มียอดเงินตรงนี้ครับในการปั๊มนะก็กดคำว่าเติมเงินนะครับ แล้วตรงนี้จะเป็นช่องทางการใช้เงินต่อเว็บ พี เอ็ม เนาะมีทางสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารครับ True Money Wallet เนาะ Ang Pao Wallet แล้วก็ บัตรเครดิตบัตรเดบิตนะครับตัวนี้ก็จะมีเลือกให้ครบเนาะก็สามารถเติมดาวอา อาสะดวกช่องทางไหนก็สามารถเติมช่องทางนั้นได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นประวัติการเติมของเราครับที่เราเติมไปเมื่อกี้เนาะ อ่าตรงนี้ครับโอ้โหเด้งต่อหน้าต่อตาครับจากคนดูสิบสี่คนครับขึ้นมาเรียบร้อยครับผมหนึ่งร้อยสิบห้าคนนะครับ โอ้โหตรงนี้ถือว่าดีมากๆเนาะ อ่าครับแม่ค้างงครับตอนนี้คนดูเพิ่มเข้ามารัวๆนะผมนะ เออก็ช่วยการเปิดฟีดด้วยนะครับใครที่เอ่อเข้ามาดูเนาะ ก็แนะนำตินตัวโปรแกรมนี้เลยเนาะ ถ้าอะไรไปเรื่อยๆมันก็จะเปิดฟีดให้เราครับใครที่โดน Facebook เปิดการอ่าปิดการมองเห็นอยู่เนาะไม่เปิดการมองเห็นว่ารู้ว่าไลฟ์ ไลฟ์ยังไงก็ไม่มีคนดูก็ลองสามารถลองมาใช้โปรแกรมนี้ได้เลยนะครับโอ้ตอนนี้มีค้างงเรียบร้อยแล้วเนาะ เออต้องขออภัยด้วยครับหากไม่เห็นคลิปนี้เนาะ <laughs> อันนี้ก็ช่วยดันนะครับผมนะ
พี่เห็นล่าสุดอะเป็นของอังมีคน F
อ่าตอนนี้ก็คนดูครับเคลื่อนเข้ามาครับหนึ่งร้อยสิบสามคนก็เลยว่าช่วยอ่าดันได้จริงแล้วก็เพิ่มคนดูได้จริงเนาะตัวนี้ก็จะอยู่อ่า คนดูก็จะหายครับตามที่เวลาเราเลือกไปเนาะอ่ะเราเลือกไปที่ประมาณ สามสิบนาทีครับมันก็จะอยู่ที่ประมาณสามสิบนาทีมันก็จะหายไปเนาะหากเพื่อนๆอ่าต้องการ ที่จะเพิ่มคนดูอีกก็สามารถเลือกเวลาเพิ่มเติมได้อีกเนาะถ้ามันหมดไปเนาะ โอเควันนี้มันก็ไม่มีอะไรแล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม